จำได้จำหนึ่งก็ได้แหละเบิ่งทุบเบิ่ง
เบิ่งเบิ่งนะมัน
เขานะคอยจะเฮ็ดให้
ให้มันเห็นพี่ในตี
เออเขาลงไปโลดไปน่าได้เห็นอยู่ดอกเวลาเรากบกินเขา
<coughs> ยังไปคุยน้อยนึงมันต้องไปไล่ได้แล้วกด
แอคชั่นแน่ไปโลดแน่
กดแล้วบ่
นั่นนั่น
มาได้แล้วก็มามานั่ง
ผู้อัดคลิปเนี่ยโอ้
งา
ขึ้นมาบ่ได้
ได้แล้วมั้ง
ลูกไปซองมึง <laughs> ลูกไปซองมึงหันอันนี้วังคอยว่าท่านไหนนะ
ได้แล้วได้จำได้จำหนึ่งก็พอ
โอเคปะ
แล้ว
เต็มกองอันนะ
เห็นโพเห็นผมมันบ่
เออเห็นหมด
ฮะกิน
มันไม่ไกลเพราะว่า
ไม่งอนบินยังเห็น
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู้คู่ทุกคนทั้งไกลทั้งไกลเมื่อนี้ก็พบพ่อกันจริงกันจังเคยพี่น้องกับสองผู้ไทยเมืองลาว
นี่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 
ในวันนี้พาพี่น้องมากินก้อยกุ้งพี่น้อง ไปซ่อนกุ้งมากันนี่กุ้งหนองโตดอนๆเลยนะยังเต้นอยู่
โอ้ย
โคโยตี้
ก้อยกุ้งยามเมื่อคืนพี่น้องทั้งนี้ลงมือเลยมวยตาเลยมาพี่น้องมาเงาอะไร
เมื่อยทาเลยนี่นะลงมือ
ลงมือลงมือ
เบาเหิน
ผักก็มีหลายพี่น้องเบอร์มะเกาะ
นี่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 เห็นบ่พี่น้องเด้อ
อากาศ เย็นก็มีนะ
เห็นว่าพี่น้องยามทายยามเมื่อคืนมันสิอะไรเด้อมันมืดเลยเด้อ
อยู่หน้า
ลูกโดดก็มีนะ
อืมเจ้าโดดนะ
นั่นลูกโดด
มึงเข้าไปถึงหน้า
กินแล้วอย่าโดดนะ
นี่นี่นี่โอ้ยง่ายง่ายมักพริกมาเด้อมาเด้อไผ่กะไม่แจ้งมาเลยแล้วอยู่หน้าอยู่หน้าเนี่ยอยู่หน้าคือเก่า
มามาพี่น้องมาแซ่บขนาด
อืม
กุ้งโคโยตี้กินกับผักกาดหิน
อืมแซ่บแซ่บอันนี้ก็ข้าวปุ้นนี่ข้าวปุ้น
เสียบปัจจุบัน
อืม
<laughs> มีการ
แซ่บแซ่บมือมาเกาะก็แก้แล้ว
ไม่ซื้อมาวะ
แก่มันพี่น้อง
มันแกมัน
แก้มาแก้มาไม่ได้ถือมาเด้
พี่น้องเต็มปั้นเขาเนาะ
อืม
อืม
แซ่บแซ่บกัดโดดๆนะอืม
ผักขนาดเนาะ
อืม
กุ้งก็ถือได้หลายกุ้งหนอง
เดี๋ยวอาจจะดังดังมีคัก
มันก็พาไปสอนนะ
อืม
อืม
แซ่บ
อืมผักกาด
มือมาเกาะกะแก่อยู่
ผักกาดแนวดัง
อืม
กุ้งกับตัวน้อยๆพอดีกินพี่น้องเอย
อันนี้ก็เขาปุ้นยึ้งเลยนะไม่ได้ผู้กิน
ไปก้อยกุ้งลืมไปเจ้
เออลืมลืมกระปุ้นแล้ว
กินข้าวบรรยากาศบ้านท่าพี่น้องเอ้ยเป็นไงจ๊ะ
หนาวแล้วเด้อ
ตอนค่ำๆหนาวเลยแหละบรรยากาศอะ นอนเทียงหน้า ตามที่ขึ้นนะ
ก็ชื่อว่านอนหน้ากะ มีน้ำส้มดำพี่น้องเอ้ย
อืม
นอนอยู่เสง
เจ้าโดดไม่หรอ
อืมหนาวอยู่
อะไรมากเนี่ย
อืม
นั่นแหละ กัดหน่อยจี๊ดนะ
ผักเลย
อืม ก็เพาะถามหา
เนี่ยโอ้ยแล้วมาแล้ว
หิวแล้วกินแล้วก็นอน
ก็เพาะถามหาว่า กากระต่ายบินแล้ว
อืม
<laughs> ว่าจะเป็นดักหนูไม่ได้ไปแล้ว ค้ำเลย
หนูรักคนนะมันนี่
อืม
แต่มันสิรักเขาเต็ม
อืม
เธอเกี่ยวให้มันได้แบบนี้
อืม
แห่งคักและเกี่ยวคือมันกัน อืม
อยู่กันสี่คนห้าคนทั้งลูกพี่น้องเอ้ย พ่อกับแม่เพิ่นเข้านอนบ้าน
รับเลยว่าจัก
รักยังเบิ่งอยู่
พี่น้อง
นี่นี่นี่ อืม
ยัดว่าติ
งัดบ่เหิน
กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา
คำเข้าเนี่ยคำเข้าเนี่ย เข้าเข้าบ่เหิน
เพราะว่า
อืม
ไม่มีบ้าเฮียนอย่างไรจ้ะ
อันนี้บ่เห็น
อันนี้ อันนี้เบาเฮนซ้ำนี่เบาเฮนนี่กินคำใหญ่แค้นนะ
อืม
มันคือเบาเหิน เพิ่งกินแล้วนั่นแซ่บ
อืม
จวดอืม อืม
กินกินอยู่เถียงหน้าพี่น้องเอ้ย กินกันนอนชมบรรยากาศอากาศเย็นๆดาวเต็มท้องฟ้า
อืม
บรรยากาศก็หนาวๆเนาะ
อืมถ้าดึกๆนี่ก็เดินแจ้งอ๋อ
อืม ไม่น่าสิพาไปนอนเดี๋ยวอยู่กองเฟืองเนาะ
อืม
อืมพาคือกันนะ
อืมเหนียวดัง
ลงไปเนาะ
ไอ้กระตุบบ่ ชอบ
นั่งคุยกันแหละ
เออ
โตะไอ้พี่เลย
เมานิทานให้กันฟังทิ้งไฟ
การแนวดังพี่น้องเอ้ย
วาซาบิ
ปิงหูดักนั่นปิงหูดัก
อืม <laughs>
เนี่ยอันนั้น เพราะว่า ปิงปลาข้าวหลามปลาข้าวหลามเนาะ
อืม
อืม
เออเดี๋ยวจังมือสิเอ็ดเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ป้อมเปลือก
นอน
แซ่บๆเนอะ
ยอมทิ้งไฟ อืม
แซ่บหลาย
ว่ากระเพื่อมข้าวกระลายมันเอามาจูด จุดจุฟืน จุ่มมาแทนเลย
โอ้ยยามตีกับขวดใช่ไหมมันหอม
อืม
อืมเต็มถ้วยเลยตอนนี้พี่น้อง ทั้งหมดเลย นี่ไม่เหลือนะ
โอ้ขอบคุณ
ยังใช่ไหม
มีหาหาไม่คาด
ยาเด้อพี่น้องเลย
ย่าเลยบ่
ยาแหละ
ไปลามาไหว้แน่ อืม
<laughs>
ไปกันเด้อ
ไหวกล้องบ่
อืม
อืม อืม พักเจ้าหลาย เบิกแก่มันแซ่บ
ชิมชมมันมันเนาะ
อืม ตัวอ่อนมันจะขมไหม
อืมแมนอยู่หัน
ขอให้กินแบบนี้
บาง บางต้นหาขมมา
อืมขม
อืม
อืม
อืมชุ่มๆหน่อยหนึ่ง
แซ่บบ่
เบิ่งก็
มัน
เบิ่งก็ก้อยกุ้งมันก็เฮา
ลืมเกลือเผามาเด้อ
หมดเท่านั้นแล้ว
เข้ากัน มื้ออื่นนี่อย่าลืมนะ
เออฮะ
น้องโฮย
อืมมันฉินมาก็มือ
จินบ่
อืม
เอาคลิปแต่โฮยวะ โอ้ยามไปหาเขตยังสิคักเด้
อืม
ถ้าคนขึ้นแล้วอายุ
พัดลมจะไปใส่ดุพี่ พัดลมไปใส่ดุนะพัดลมไหนวะ
อืม
พัดลมไปใส่เด็ก
แซ่บ
อืม อืม แซ่บไปน้องเอ้ย
อยากจะไปนอนยังบัด
น้ำไปแล้ว
<coughs> ดีแล้ว
พอละ กินยามได้ก็อิ่มยามนั้นเว้ย
อืม บอกอีกก็ซื้ออีกกินยำเรืออิ่มยำนั้นวะ
ฮะ
กินไปอิ่มเลยนะ
กินยามได้อิ่มยามนั้นลูก
พอแล้วก็แป๊กแป๊กในบ้านเฮานี่ก็ แป๊กกันเลย
กิน
ยามมื้อแรกเลย คำโลด
อืม
แม่งมาค
บานบ่แห้งคักตัวรถมอไซค์ฮะ
เออ
ดอนดอนน้ำไปก่อนดอนล่าง
นั่นแหละ นั่นก็เป็นนะโอ้
อืม อืม มักนำนะ
สมัครน้ำ
น่าแม่ดี ว่าเอากันโหแล้วกันสมักนำเลยพี่น้องเอ้ย
มันลงหัวโมน
นี่แหละชุม
มาต้องกินน้ำแล้วนะป่า
มีความสุขอยู่บ้านเฮานี่แหละ
นี่ตะปูก็มี ที่ตะปู
กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วเบาๆ ปืนว่าแผ่น โอ้จนมืดพี่น้องเอ้ยน้ำก็มีอย่างเอ้า
แซ่บแซ่บ
คำสุดท้ายมาเนี่ยเอ้า อืม
เพื่อพี่เพื่อน้อง <coughs> คุยปักคัก ป้าตู้ปัดเข่า
อืม
<laughs> อืมแคบ
สมัครน้ำแล้วบัดนี้ ค่ะ
จบคลิปนี้เนี่ยก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ
แมน
แชร์ช่วยกัน
ต้องขาวยิ่งเต็มปากยังไหมไหม
อืม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่
ใครสั่งก็จบคลิปประจำนี้นะพี่น้อง
อ่า
ก็พาพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อ เพื่อได้กำลังเจอได้ไอคลิปต่อๆไป
ก็ได้ก็ได้
อืม
ซ้ำนี้นะพี่น้องกดไลค์มีเอาเลยกี่คันแลน
ก็ได้ก็ได้
อืม ไลค์ก็จะไลค์ไปไกลก็ได้ไลค์ก็คือฮะ
ครับผิดพลาดได้เลยขอโทษขออภัยหลายพี่น้องอย่าถือสาเลย ขอหนูหัวม้วนเนาะ ซ้ำนี้พี่น้อง สบายดี
สบายดีสบายดี
เอาก็สมัครน้ำเลย <laughs> เอาไปได้